เหมือนอยู่บ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละ อยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนาะ แทนที่จะสามัคคีส่งเสริม อ่ะ มีนะแม่ชีเนี่ยอยู่วัดเนี้ยชวนกันไปทำบุญวัดอื่น แล้วก็เอาของในวัดนี่แหละ อันนี้เรื่องจริงนะ ไปทำหลายวัดด้วย วันนั้นไปสี่ห้าวัดมั้ง กลับมาบอก หนูไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ <laughs> รถเก่ารถอยู่วัดนี่แหละไป ไม่เคยมาทำกับกูด้วยนะ โอ้เป็นอย่างนี้ก็มี เห็นไหมมันมีทุกอย่างแล้ว ปัญญามันนะนะ เออ เห็นไหม ไปทำอยู่แถวๆนี้ รู้หมดแล้วมันไปตรงไหน เออ เงินเติมน้ำมันเงินค่าอะไรก็มาเอากับกูนี่แหละแต่มันซื้อมันเหมือนกับกูไม่ใช่พระเลยนะ แล้วอยู่วัดเราเนี่ยนะไม่ไม่ชีเลยนะแล้วก็เป็นโยมกลุ่มหนึ่งเป็นโยมด้วยมันชวนกันไป เออ คงเจริญแล้วนะ กูว่า อันนี้เรื่องจริงเลยนะ หลวงตาก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันสอนกันไม่ได้แล้วขนาดนี้แล้ว <laughs> ก็เลยจะเออวาสนากูเนาะ เนาะ เนี่ย ด้วยคิดอย่างเงี้ยนิสัยอย่างเงี้ย ฮะ มี มีมากกว่านั้นอีกนะ <laughs> จริงๆ ที่พูดเล็กน้อย อะ มีคนหนึ่งมันเป็นตำรวจ มันจะมาหาหลวงตาทุกบ่ายบ่ายสองโมงสามโมงจะมา มาทุกวัน ไม่ได้มาอย่างอื่นมากินกาแฟ ขับรถมามากินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็ขอบุหรี่ด้วย สูบยาด้วยขอบุหรี่กูสูบ มาถึงปุ๊บมันก็คุยให้ฟังว่ามันซื้อของไปถวายพระวัดนั้นวัดนี้ทุกวันนั่นแหละ แต่พอมาหากูมากินกาแฟกับขอบุหรี่กู ไม่เคยเลยที่จะซื้ออะไรมาติดไม้ติดมือมาถวายพระกูเนี่ย ถวายหลวงตาไม่มีเลย ฮะ ซ้ำมันยังขอกาแฟกูไปที่บ้านอีก จริง เออ ถ้าไม่มีอะไรก็มาหาหลวงตาละ แต่พอไปจังหันไป จำศีลเขาไปวัดอื่นนะ จริง อ่าไม่ได้จัดงานอะไรอย่างเงี้ยมามาขอตังค์หลวงตาไปจัดงาน แต่นิมนต์พระวัดอื่นนะเขาไปขึ้นไปวัดอื่น ไปทำงานอยู่วัดอื่นนะ หลวงตาเห็นนะ เนี่ยเร็วๆมานี่สองสามวันนี่ก็มา มาขอเงิน บอกประสบอุบัติเหตุ หลวงตาก็เสียเงินแล้วมันไปอีกหมื่นหนึ่ง โอ้ยสารพัดสารเพ อะ กูน่ะเป็นคนเลี้ยงลูกเมียมันด้วยทั้งครอบครัว แต่พอมีเงินมีทองแล้วไปวัดอื่น